จะหลงเหลือไหม จะหลงเหลือไหม
มักรุ่นแบบนี้
ฮะ
ก็มักรุ่นแบบนี้เลย
จะหลงเหลือไหม
เห็นเลยถือเห็นอยู่ แบบนี้มันมาเหลือ
อย่าปาก มันต้องเหลือล่ะ เหลือไหม เหลือไหม อยู่นี่ อยู่นี่ก็มีแต่ว่ามันไม่เห็นละ นี่อันอยู่นี่ นั่นไง เห็นไหม เหลืออยู่ เหลืออยู่ นั่นนั่นอยุพุ่มนั่นพุ่มนั่น อืม สวยมาก ป๊าด นี่ล่ะ โอ้ อีกบ่ มีอีกบ่โอ้ย เบิ่งดอกหน่อยมันเนี่ย โอ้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  เบิ่งดู เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เบิ่ง ป๊าด ป๊าดแม่นหมดนี่นั่น เบิ่ง ตอนนี้ คุณอ้อมแม่นหมดคุณ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว โอ้ย ป๊าด โอ้ย งามคัก งามคักโอ้ย จะดอกพอดี ดอกงามคัก นี่โอ้ย เห็ดจมูกหมู ขม ดอกสวยมาก ดอกน้อยก็หลายหลาย อีกสองมือนี่ โอ้มาสามตาผลบ่ทำคนเบาก่อน ดอกน้อยหลายคัก เบิ่งแหน่ติดขึ้นมาเสียดาย